เฮ้ย สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คลิปเนี้ย มันมีจุดเริ่มต้นมาจากภาพของเดือนเมษาปีที่แล้ว และเดือนเมษาปีนี้ ดู ดูความพินาศอัปยศอบสู พูดไม่ชัด ความพินาศอัปยศ ความอภินาศอัปยศอบสู อัปยศอดสู
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแค่อยากมาเล่า เพราะว่า เห็นจากการเปลี่ยนแปลงของตัวเองแล้วก็ อยากมาเล่าอะไรอย่างนี้ เส้นทางการเดินทางของ การลดหุ่นของยังเลน ก็เมื่อตอนตอนเป็นเด็กนะครับผม นี่คือผมตอนเป็นเด็ก ว่านะดิ เออ แล้วมีอยู่วันหนึ่งครับ ขึ้นมสอง เปิดเทอมมาแล้วเพื่อนบอกว่า เชี่ยอะไรเนี่ยมึงอ้วนจังวะ โหหน้ามึงแบบ โอ้โหหน้ามึงบวมจัดเลยสะดุ้งดีฮะ คิดดูเอาละกันใครมาพูดกับคนแบบนี้คนสะดุ้งไหม ใครมันจะไปยอมทำไมผมพูดครับพูดพูดกับเพื่อนผมว่าไง มึงรอดูปีหน้าละกัน มึงจะเรียกกูว่าไอ้อ้วนอย่างเลนไม่ได้ละ นี่คือจุดเริ่มต้น ผมคิดว่า ใครหลายๆคนน่าจะเคยผ่านจุดนี้นะ อยู่ในห้อง แล้วก็แอบวิดพื้น แอบซิทอัพอะไรอย่างนี้ ตอนพ่อแม่ไม่อยู่บ้านซิทอัพซิทอัพ ผมก็ เริ่มได้เข้าสู่วงการยิมหลังจากที่ผมซุ่มซ้อมอยู่ในห้องนอน ผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือน ผมคิดว่านะ ผมได้เริ่มเข้าไปยิมครั้งแรกครับ ผมเป็น เด็กกระโปรงที่ใส่ชุดบอลเข้ายิม นี่คือ signature ของผม signature ของผมคือใส่ชุดบอลไปเล่นกล้าม เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ <coughs> ช่วงแรกก็เล่นผิดๆถูกๆ ต่อมาก็แบบเออ เราเริ่มพัฒนงพัฒนาพัฒนงพัฒนาอะไรมาเงี้ย จนรูปที่ เดือนเมษาปีที่แล้ว นั่นแหละ ผมจะขึ้นให้อีกรอบหนึ่ง ถ้าสำหรับผมในตอนนี้นะ นั่นคือไม่ใช่ ความประสบความสำเร็จสำหรับ gym bro เข้าใจไหมเออ แบบพวกแบบ เล่นยิมอะไรอย่างงี้สำหรับผมในตอนนี้นะ แต่สำหรับในตอนนั้นมันคือแบบ เชี่ย แบบเชี่ยอยากเด็กอ้วนๆแก้มปีๆอ่ะ you know พอหลังจากนั้นผมก็ ถึงจุดพีคในตอนนั้นผมก็เริ่ม down ลง down ลง Something in the way สถานการณ์โควิดมันทำให้ผมได้ออกกำลังกายน้อยลง ยิมผมเปิดบ้างปิดบ้าง เปิดบ้างปิดบ้าง มันทำให้ร่างกายของผมเนี่ยมันสับสน เดือนบางเดือนได้เล่นบางเดือนไม่ได้เล่น เออ ก็ โอเค แล้วก็รักษาหุ่นแบบ โอเค ไม่อ้วน ไขมันน้อยอะไรอย่างงี้ จนถึง ต้นปีเนี่ย ผมก็แบบ เชียร์มาถึงเวลาเราต้อง get bigger you know เออ ผมอยากที่จะแบบ ไม่ใช่แค่ lean อะ lean แล้วแบบ เข้าใจไหม ผมอยาก lean แต่ว่าใหญ่อะเออ เข้าใจปะ พอเราแบบอยู่ในวงการนี้มาสักพักหนึ่งแล้วก็แบบ เป้าหมายแล้วก็มันจะใหญ่ขึ้น เออ เอางี้ดีกว่ามันจะยากขึ้น เราต้องเล่นหนักขึ้น หนักขึ้น กินให้ clean มีวินัยมากขึ้น ช่วงแรกๆมันจะเป็นการกินให้มากขึ้น เขาเรียก bulking ผมไม่รู้ว่า เรียกถูกหรือเปล่า bulking นะครับ ก็คือ การสร้างกล้ามสร้างร่างกายให้มัน แน่นอะเออ แล้วเราค่อย cut อะเข้าใจปะ cut ก็คือทำให้ร่างกายมัน lean กล้ามเนื้อชัดเจน ซึ่งนะฮะ ก็นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่ง นี่คือตอนที่ผม bulk รูปนี้เนี่ยมัน ผมพอใจมากนะ ร่างกายมันก็ฟิตๆเนาะเออหนาๆหน่อย แต่ว่า ผมรู้ว่าถ้าผมแบบ เออ bulking ไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบไป cut อ่ะ มันจะสวยเว้ยเออ อันนี้ผม ผมไม่ใช่แบบ professional นักกล้ามระดับประเทศหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ คือ ถ้าใครมีความเห็นอะไร พิมพ์มาได้เลย คอมเมนต์มาได้เลย ผมก็ไม่คิดว่าผมถูกทุกอย่างนะครับ คือ แนะนำมาได้ทุกอย่าง แน่นอนผมจะเอาไปฟังปรับปรุงใช้นะครับ ก็ปิดเทอม เรากลับปราจีนบุรี คือเราก็กลับปราจีนไปเราก็ไม่ได้ทำอะไร ออกกำลังกายก็มีแบบ เอองานนอกบ้านอะไรพวกนี้ แล้วก็ไอ้คนรู้อยู่นั้นอะไรเงี้ยหลังจากที่ผมกลับมากระบี่แล้วก็ ร่างกายผมเนี่ยมันต้องการที่จะ นอนกินนอนกินเล่น นอนกินเล่นดูหนังฟังเพลง ชิลเล่นน้ำ นั่นแหละคือร่างกายของผมหลังจากที่กลับมาจากปราจีนบุรี เราก็หลุด อืม ผมกลับมาเป็นผมคนเดิม เออ พูดอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็วันนี้ นี่แหละมันคือจุดการเปลี่ยนแปลงที่ comeback มาอีกครั้ง ผมจะถ่าย การเปลี่ยนแปลงของผม ทุกเดือน เออ ผมจะมาอัปเดตทุกเดือนแล้วกัน เดือนละคลิปอย่างนี้ แล้วผมจะให้ทุกคนเห็นการเปลี่ยนแปลงของผม เออ เรามาเล่าเรื่องวันนี้กันดีกว่า ตอนกลางวันผมไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ตอนค่ำ ผมได้กลับไปที่จิม อีกครั้ง ผมให้คุณดูบรรยากาศแล้วกัน ผมถ่ายให้ดูแล้ว ผมเหมือน อ่าเขาเรียกอะไรว่าอะไร newbie rookie <coughs> ที่มาเล่นยิมใหม่ เพราะว่าผมอยากที่จะ ที่จะลองท่าแบบ เขาเรียกอะไร complex compound อะไรสักอย่าง ที่มันยากขึ้น แล้วก็แบบหนักกว่า พวก machine อะไรพวกนี้ พวก machine มันจะเหมือนมีอะไรมาช่วยเรา อย่างนั้น เออ แล้วก็เหตุการณ์ในร้านตัดผมมันก็ เออ ผมตลกเด็กมากเลยแบบเด็กน้อยร้องไห้ไม่อยากตัดผมนะครับ และนี่ก็คือทรงผมที่ได้รู้อยู่เราก็ค้างกันไว้ผมไม่ได้ลืมนะเราก็ค้างกันไว้แล้วก็ผมมีโครงการที่จะไปถ่ายคลิป skimboard ถ่ายคลิปอืม Day in Life ถ่ายคลิป อ่าเกี่ยวกับพัฒนาการทางร่างกาย หรือว่าถ่ายคลิปอำลาจานูเพราะว่าจานูใกล้กลับแล้วจานูเข้าไปต่อเกี่ยวกับศิลป์อะไรสักอย่างนะครับ เออ ที่ เขาเขาเขาจะกลับกรุงเทพไป อีกเร็วๆนี้แหละไม่ถึงสิบวันอ่ะเขาก็จะกลับไปแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่า เขาก็ยังอยู่ในช่องนี้เขาก็มีคอนเทนต์ของเขาทำไปแล้วก็ผมก็มีคอนเทนต์ของผมเพราะว่าช่องนี้มันเป็น ช่องของเราอะไรอย่างนี้เราก็ อาจจะมีแบบทำร่วมกันแต่ว่า เหมือนถ่ายแบบคนละสถานที่อะไรอย่างเงี้ยคลิปล่าสุดผมคุณลองไปดูคลิปล่าสุดคือแบบเที่ย ผมแบบต้องอุทานด้วยคำหยาบต้องขอโทษด้วยละกันเพราะว่า คลิปมันวิวสูงมาก มากแบบ what the fuck what what คลิปมันแบบ โอ้โหถ้าสำหรับใครที่แบบดูช่อง YouTube ดังๆมันจะแบบ เออคลิปแค่ไอ วิวแค่นี้มันไม่เท่าไหร่แต่ว่า ช่องร้อยซับคนดูห้าร้อยเอา พูดแค่นี้พอช่องร้อยซับแต่คนเข้ามาดูห้าร้อย มันเยอะมาก ต้องขอบคุณคนดูทุกคนแล้วก็ขอบคุณ อ่าตากล้องคลิปที่แล้วของเรา เขาอยู่ตรงนี้นี่เองเขากลับปาจีนไปแล้วขอบคุณตากล้องคลิปที่แล้วขอบคุณพี่ชายสุดที่รักของผมที่แชร์คลิปผมไปใน ไอ จี Story แล้วก็ คนดูทุกคนรวมถึง YouTube Feature ที่ ทำให้คลิปผมขึ้นฟีดนะครับก็ มันเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรเราผ่านโกไปหนึ่งจุดละเออ ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วสักหน่อยละกันเออผมไม่รู้ว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่แล้วไหมแต่ว่า อย่างน้อยเราก็ได้ทำประโยชน์ โอเค คลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะฉะนั้น ลาไปก่อนสวัสดีครับ